ปลาออร์ฟิชนะครับหรือว่าปลาริบบิ้นนะครับก็เป็นปลาทะเลนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขามีถิ่นอาศัยอยู่ในทะเลลึกนะครับนาในระดับความลึก สองร้อยห้าสิบ จนกระทั่งถึง หนึ่งพัน เมตรนะฮะในเขตที่เขาเรียกว่ามีโซพีลาจิกนะครับในธรรมชาติปลาตัวนี้ กินแพลงก์ตอนสัตว์นะครับรวมทั้งมีรายงานว่ากิน พวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดเล็กเช่นกุ้งแล้วก็หมึกด้วย ตามจริงแล้วเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยทะเลของเราเนี่ยมีความลึกไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรนะครับโดยโดยโดยเฉลี่ยนะครับแต่ว่าการพบครั้งนี้นี่ก็ถือเป็นการพบที่ นานๆจะพบสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าปลานี้เจ้าออร์ฟิชเนี่ยอยู่ในทะเลลึกนะฮะทีนี้เรามาพบในทะเลอันดามันซึ่งเป็นเขตตื้นเนี่ยก็ถือเป็นรายงานการค้นพบที่ไม่บ่อยนักรวมทั้งการพบปลาออร์ฟิชครั้งนี้ก็นับเป็นรายงานการพบอย่างเป็นทางการครั้งแรกในประเทศไทยด้วยครับถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เคยพบมาก่อนนะครับก็คืออาจจะเป็นไปได้ครับว่าเกิดการอพยพหรือการเคลื่อนย้ายของปลาตัวนี้จากเขตน้ำลึกเนี่ยเข้ามาแล้วก็ติดเครื่องมือประมงมาถูกจับได้ในเขตน้ำตื้นเนี่ยครับ ตามจริงแล้ว ปลาตัวนี้อยู่ในความลึกค่อนข้างมากในมหาสมุทรอินเดียนะครับแต่อาจจะด้วยเหตุผลหลายประการที่มีการเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนตัวของกระแสน้ำเย็นเข้าใกล้ฝั่งหรือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศโลกที่ทำให้กระแสน้ำมีการเปลี่ยนแปลงและ น้ำในชั้นน้ำลึกเนี่ยเกิดกระแสน้ำไหลแรงเจ้าปลาตัวนี้ก็ไม่สบายนะครับ ทรงตัวไม่ได้หรืออาจจะด้วยเหตุผลอื่นจึงต้องอพยพนะฮะหรือโดนกระแสน้ำเนี่ยพัดพาเข้ามาในเขตน้ำตื้นแล้วก็มาถูกจับได้ในพื้นที่ ทะเลของประเทศไทยครับ ในประเทศญี่ปุ่นมีความเชื่อครับรวมทั้งใน แม้แต่ใน ต่างในแถบยุโรปเองเนี่ยครับก็มีการพูดถึงเรื่องของเจ้าปลาตัวนี้นะฮะว่าเป็นอสุรกายในทะเลนะครับ Sea Serpent นะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ ในญี่ปุ่นเองนะครับมีความเชื่อเพราะว่ามีหลายครั้งที่การปรากฏตัวของปลาตัวนี้เนี่ยจะสัมพันธ์กับการเกิดแผ่นดินไหวแต่อันที่จริงแล้วเนี่ยครับปลาตัวนี้เข้าใกล้ฝั่ง เพราะว่าเขามาตามกระแสน้ำที่พัดเข้ามานะฮะตัวเขาเองเนี่ยในธรรมชาติเนี่ยเขาอยู่ในน้ำลึกอยู่ในมีโซพีลาจิกซึ่งกระแสน้ำอ่อนมากกระแสน้ำแทบจะนิ่งเลยตัวเขาเองจะไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อจะเห็นว่าตัวแบนบางเลยครับไม่ค่อยมีแรงสู้กระแสน้ำแต่เมื่อไรก็ตามที่ในเขตมีโซพีลาจิกเกิดกระแสน้ำไหลรุนแรงขึ้นไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามนะฮะเช่นการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศโลกกระแสน้ำเย็นเข้าใกล้ฝั่งเกิดการเปลี่ยนชั้นน้ำทำให้กระแสน้ำในชั้นลึกยกตัวขึ้นมาด้านบนกระแสน้ำรุนแรงหรือการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกใต้ทะเลลึกเกิดกระแสน้ำในชั้นลึกรุนแรงขึ้นเจ้าปลาตัวนี้ก็โดนพัดพาหรือว่าเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ฝั่งได้ถ้าหากว่าการที่เขาเข้ามาใกล้ฝั่งเกิดขึ้นด้วยสาเหตุที่ ด้วยสาเหตุที่เกิดจากกระแสน้ำในชั้นลึกไหลรุนแรงเพราะการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกอันนี้ไม่แน่ครับ อาจจะมีความสัมพันธ์กับแผ่นดินไหวแต่ก็ไม่เสมอไปนะครับในญี่ปุ่นเองเนี่ยการพบปลานี้ก็ไม่ใช่หมายความว่าพบแล้วจะเกิดแผ่นดินไหวทุกครั้งนะครับ เพียงแค่บางครั้งเท่านั้นนะครับที่ที่มีการพบปรากฏการณ์เช่นนี้ครับ แน่นอนครับมันเกิดการเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำในมหาสมุทรทำให้เจ้าปลาซึ่งอาศัยอยู่ในเขตทะเลลึกเนี่ย เข้ามาใกล้ฝั่งนะฮะผมก็เชื่อว่าจะด้วยเหตุผลของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศโลกการเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำในมหาสมุทรการเปลี่ยนชั้นน้ำหรือเหตุผลอื่นๆที่ทำให้เกิดกระแสน้ำในทะเลลึก เป็นเหตุผลที่ทำให้ปลาตัวนี้เข้าใกล้ฝั่งขึ้นครับผม